ไม่ธรรมดา ปกติเราจะเห็นนะคะกับ
สวัสดีครับคนสวย
พูดอะไรครับมี
ถ่ายแล้วค่ะคุณพี่คะไม่ถ่ายแล้วกับรถนะคะไม่ใช่เราสองคนถ่ายรูปคู่กับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์ค่ะเป็นโลโก้ของบุรีรัมย์นะคะกับอ่านาโกย่า
พี่ขอสอบถามเกี่ยวกับ
อินสตาแกรมนะคะก็โพสต์ลงไปแล้วแฮชแท็กคำว่า Toyota Football เป็นภาษาอังกฤษค่ะง่ายๆแค่นี้
บูธนี้ได้ไหมฮะเกี่ยวกับงานวันนี้ มีแฟนหรือยังครับ
ไม่ไม่ใช่
ใช่แล้ว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
พิเศษกว่า
ไม่เหนื่อย
เอาใจกัน
ฮะ
ผมผมเป็นไรเนี่ย
บอกว่าตั้งแต่วันนี้เราขึ้นมา
เฮ้ยไหนแล้วอะไรติด
ไม่น่าได้
นะคะทีมปราสาทสายฟ้า Buriram United นั่นเองค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะฮะอะไรอะไรติด
ก่อนที่จะดูบอลเนี่ยมาดูใจเราหน่อยได้ไหม
ใช่ สวยนะคะเป็น
โอ้
เรียกว่า
อะไรโจ๊กจะทำไมอ่ะ
สำหรับการขับขี่แล้ว
อ่าคุย
ฮะ
เรา
เฉย
ทำไมอ่ะ
ลายสวยๆ
ตา
โอ๊ย
ทุกคนได้ก็ฟันที่ทุกคนได้เข้าถึง
ๆก็ถึ ง
วันแห่งเกมของพวกเรา ดีครับผม
อ่าตอนนี้ครับเราอยู่กับ
ข่าวรั่วคั่วร้อน
ครับผม
แล้วก็พบกับเราครับตาและคุณโจ๊กอาวันนี้ครับเป็นฟุตบอลถ้วยสุดท้ายของ
โจ๊กครับ
Toyota ครับ
อ่า
ระหว่างแชมป์ Toyota League ครับคือทีม Buriram United ครับผมเป็นแมตช์พิเศษครับ
อ่า ครับ
ได้พบกับทีมจากญี่ปุ่นครับ
เฮ้ย
import จากเจ League เลยครับคือทีม
อ่า
Nagoya Grampus Eight ครับผมอ่าในถ้วย
โอ้โห
TOYOTA PREMIER CUP อ่า
โอ้โห นี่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 
เฮ้ยเนี่ยแต่งตัวเหมือนญี่ปุ่นคน
นี่ญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นมาก
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นคงญี่ปุ่นอ่าอ่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ปะ
ผมภาษาญี่ปุ่นได้
อ่าให้ให้เขาพูดภาษาญี่ปุ่นดีกว่า
อ่า
อ่ากล่าวสวัสดีทักทายท่านผู้ชมในภาษาญี่ปุ่นครับ
อ่าภาษาญี่ปุ่น
ครับสวัสดีครับ
ฟันหายไปไหนยิงยิงยิงค้างไว้ค้างไว้
ยิงยิง
ลากฟันมา
ฟันหายอย่างนี้เวลากินแกงมันไม่ไหลออกมาเหรอฮะ
ไม่รู้ครับ
มาเชียร์บอลหรือว่ามาประท้วงราคาข้าวเนี่ย
มาเชียร์บอลครับ
ไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ม็อบชาวนามีกระเป๋าขอขอ
อ๋อไม่ใช่ พี่ครับ
ขอลองล้วงหน่อยล้วงกระเป๋าหน่อยครับ
ลงลงกระเป๋าลงกระเป๋า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเป็นดุนดุนเนี่ยโทรศัพท์โทรศัพท์อ่า
โทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่กองเชียร์บุรีรัมย์สวัสดีครับคุณพี่มา
รายการข่าวรั่วคั่วร้อนครับ
ครับ
จากไหนครับ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
กองเชียร์บุรีรัมย์
แต่มาจากไหนนะพี่
สมุทรสาคร
เดี๋ยวพี่พี่มาผิดทีมป่ะพี่
อ๋อไม่ผิดทีมใจรัก
อ๋ออ๋อใจรักอ๋อคือคือทีมบุรีรัมย์มีแฟนแฟน
อ๋อใจรักไง
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศชนะกี่ลูกครับ
สองศูนย์
สองศูนย์
แก้แค้นไงปีแล้ว
ปีที่แล้ว
ปีแล้วแพ้สองศูนย์ปีนี้ก็ต้องชนะสองศูนย์
อ๋อ
เจอสาวญี่ปุ่นมั้งยังพี่
ยังเลยอยากจะเจอ
ปกติชอบไหมพี่สาวญี่ปุ่น
ชอบไหม
เดี๋ยวเมียได้ยิน
เดี๋ยวเมียดิ
เมียมา
อ๋อเดี๋ยวเมียได้ยิน
เมียมาเมียมาเมียมา
เมียมาเดี๋ยวเมียได้ยิน
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เปิดตำหังสังญี่ปุ่น
อะไรเอ้ยอะไรเนี่ย
ของของญี่ปุ่น
เดี๋ยวเชื่อแล้วว่าเป็นคนญี่ปุ่นเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นมันจะเป็นประเทศที่เป็นเกาะ
อ่า
เพราะหน้าคุณเหมือนโขดหินทะเลมากเลยโอ้โห
คุณมีหัวใจของคุณ
โอ้
ส่วนผม มีหัวใจของผมก็พอแล้ว
โอ้ โอ้
いいですかこれからこの口やなたいごわらじゃ
ภาษาญี่ปุ่น
あれはする
เออ
บอลเข้าแล้วする
ดู มั่วแล้วไป
ใครวะ มีคนมาตบหัวเนี่ย
ไม่รู้กูทำแหลมตีตกลงในท่อเก็บตังค์ก่อน ไม่รู้เรื่องอะไร
ตอนนี้ครับเราเจอแฟนบอลเป็นชาวต่างชาติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
We speak นิดหน่อยไทย
อะไรนะ
อ่า
นิดหน่อยไทย Speak.
อ๋อเขาบอกว่าวันนี้เขากินมานิดหน่อยพวกผัดไทยอ่ะ
ไม่ใช่ พูดไทยได้นิดหน่อย
อ๋อเหรอ
Big boss.
ฮะ
Big boss.
อ๋อเมียเมีย
เมียเมียอ่ะพี่อันนี้มิสเตอร์บีนไหมเนี่ยมาสัมภาษณ์
Yeah, Mister Bean, everybody.
เออเออตาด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 าเฮ้ยเฮ้ยตาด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 าพี่พี่โอ้
I'm from Liverpool, England.
I love Liverpool the Kop the Kop
And me. The cup.
and บุรีรัมย์
Thailand, Thailand, Buriram,
โอ้ Thailand
อ่า
England, Liverpool.
อยู่อังกฤษอะเล่นแต่พู
อ่ะ อ่าเล่นแต่ปู
พอมาอยู่เมืองไทยอะกินแต่ลำ
กินแต่ลำเหรอ
ลำหมูลำอะไรเงี้ย
โอ้ไอ้งัวเอ้ย
แต่เฮ้ยคำอะไรล่ะ อ๋อ
ครับครับ
คำครับ
เฮ้ยเขาอยู่ข้างล่าง โอ้ก้มซะขนาดนั้น
บูธเกี่ยวกับการเดาะบอลค่ะ
เดาะบอล
ใช่ทำไมต้องอยู่ที่สูงอะคะ
นายโจ๊กเถิบมาหน่อยอ่า
ทำไมต้องอยู่ที่สูงอะ
อ่าก็สัมภาษณ์ใหม่พี่โจ๊กด้วย
สัมภาษณ์
ใหม่เฮ้ยตอนนี้รู้สึกจะมีบอลสามลูก
ลูกโอเค
บอลงั้นพี่เดาะลูกนี้ได้ไหมเฮ้ยไหนไหนใช้ลิ้นเดาะดิ ตัดตัดตัด โอ้ยเดาะเป็นจังหวะสามชาตึกต้องตึกตึกตึกต้องตึกตึกเดาะเป็นจังหวะลีลาตัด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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โยนให้คนนี้
ตัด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 หน้าบูธลงทะเบียนของทีมนาโกย่า
อ่า
อย่างว่าเขามีแจกอุปกรณ์การเชียร์
อ่า
แต่เขาจะให้เฉพาะกองเชียร์ญี่ปุ่น
อ่า
แต่เราอยากได้นี่เรามีล่าม
今名古屋にチームは
ดูเขาพูดไม่ค่อยเป็นไอ้เสื้ออะไรกับเรื่องแค่เสื้อไม่โคตรแต่ทอได้ตัวอะไรกับตัวฮะ
ไอ้บ้านั้นมันโจอีกาหน้าแล้วอ่ะคิดว่าว่าเขาเรียกเขาสิแกคิดว่าว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าช่วยอ่ะ
ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นพูดอะไรนะ
ありがとうございます。
ขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัสเออครับครับอาริกาโตโกเซมัส
คุณไม่เหมือนพวกญี่ปุ่นน่ะ
มันอะไร
จะไปเตะตะกร้อที่ไหนวะ
ก็ถึงเวลาแล้ว
อ่ะ
คือการเลือกข้าง
เลือกข้างกัน
ผมเลือกม็อบนกหวีดแล้วกัน
ผมเลือกอ่าชาวนาแล้วกัน
อ่าได้กลับมาเรื่องบอล
เออ
ระหว่าง Buriram United แล้วก็
อ่า
Nagoya Grampus Eight ผมให้คุณเลือกก่อน
ผมนี่เลือกบุรีรัมย์แน่นอนเพราะบ้านผมอยู่สุรินทร์ใกล้กันเป็นละแวกเดียวกันอีสานใต้เหมือนกันผมเลือกบุรีรัมย์
อ๋อ อ่ะตรงใจผมเลย
อ่า
ผมก็อยากเลือก Nagoya Grampus Eight
ทำไมอ่ะ
ผมชอบหนังญี่ปุ่น
อ๋อพวกซีรีส์พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เอ่อพวกหนังซามูไร
ซามูไรเอ็นอะไรเงี้ยอ่าพระเอกเป็นซามูไรอะไรเงี้ยผมก็เลยเขามาเลยว่าว่าจะเชียร์
พระเอกเนี่ย อ่า
Nagoya Grampus Eight อ่างั้นต่อจากเนี้ย
อ๋อ
เราอยู่กันคนละฝ่ายแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจ
<laughs> อะไร Thank you นาโกย่า เดี๋ยวขอลายเซ็นครับนักฟุตบอลนาโกย่า อ่า thank you thank you
รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นกินอะไรแปลกๆอ่ะ
อันนี้มันกระดาษ ตอนนี้กล้องกล้องของสนามเขากำลังถ่ายแบบว่าบรรยากาศแฟนบอลคนนู้นคนนี้
เออ
เราสองคนครับ
ครับ
ก็อยากจะขึ้นจอใหญ่ของกับเขาสักครั้งในชีวิต
เออ อ่า
ไหนวะ ตากล้องไหนไหนไหน ไอ้นี่กูรู้แล้ว แก้วแก้ว ผู้ช่วยออกแล้วออกแล้ว โอเคตอน
และเดี๋ยวเดี๋ยวและแล้วนี่ความใฝ่ฝันเราก็สำเร็จได้ขึ้นจอใหญ่
ละ โอ้ เยี่ยมครับ ได้ขึ้นจอใหญ่ในสนามฟุตบอลแล้วก็เป็นการจูบปากกันออกจอใหญ่
ยอด จูบปากกัน มีสักขีพยานรักเป็นหมื่นคนน่ะพวกเราอ่ะ
โอ้โหหมื่นคนแล้วเขาก็อ้วกกันเป็นพันๆคนอ่ะแล้วตอนนี้ครับ
ฟุตบอลจะเริ่มแล้ว
ฟุตบอลใกล้จะเริ่มแล้วครับผม
เออ
ระหว่างทีม Buriram United แล้วก็
อ่า
Nagoya Grampus Eight
อ่า
ในศึก TOYOTA PREMIER CUP ครับผมอ่า
ซึ่งผมเนี่ยเชียร์ Buriram United ครับ
ผมนี่นาโกย่าครับนี่นี่ดูแม่ดูเขา
อ่า
เดี๋ยวหลังจากการแข่งขันจบลงผลสกอร์ออกมาเรามาดูบทลงโทษครับว่าจะเป็นอะไรและใครจะโดนครับ
ใครจะโดน เอ้ยบุรีรัมย์ชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยขึ้นจอใหญ่ปะล่ะแก้ผ้าปะล่ะ <laughs> แก้ผ้า
พอแล้วพอแล้ว ว้า ว้า เล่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 
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับจบทหาร
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารตอนนี้ครับบุรีรัมย์นำไป หนึ่งศูนย์ ครับนำอะไรวะ
Nagoya Grampus Eight
ตอนนี้บุรีรัมย์นำ Nagoya Grampus Eight หนึ่งศูนย์ ครับ
เย้
อะไร
เย้ เย้ เสมอแล้วเสมอแล้วครับผม
เฮ้ยแค่ แค่หนึ่งเท่าแค่นั้นเอง อะไรบุรีรัมย์ อ่ะจบไปแล้วครึ่งแรก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ครึ่งแรกครับจบลงไปด้วยผลสกอร์เสมอกันครับ
อ่ะเออ เออเออ
เสมอกันเป็นจำนวนสิบเอ็ดคนเท่ากันครับผมยังไม่มีใครตายในสนามอะไรนะ
อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เขาพูดถึงสกอร์
อ๋อสกอร์ก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
สกอร์ อ่าครับผม
อ่าเกมนี้สูสีมันมาก
มันครับ
เดี๋ยวครึ่งหลังครับ
อืม
ทีมญี่ปุ่นของผม ยิงนำแน่นอนนี่เออาจุบเออาจุบเฮ้ยวันนี้ถ้าบุรีรัมย์ชนะ
อ่า
แสดงว่าทีมจากประเทศเราครับพัฒนาแล้วครับฟุตบอลไทยเรา
ครับ
พูดพูดดูมีสาระป่ะ
อย่าพูดนานตากล้องมันเมื่อยจนมือมันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
สาระซูมซูมสิซูม เออเฮ้ย
โอ้ยจะซูมซูมขนาดนี้สิงไปอยู่ในกล้องเลยดีกว่า
มันไม่ได้ซูมเราขยับเข้าไปเองอ่า
เออชมฟุตบอลก็แพนไปทางโน้นเนี่ยเออ อะไรเนี่ย
ลูกเขาอะ
แฟนพาแฟนมาดูบอล
ฮะ นี่แฟน
เออ
โอ้โห
นี่คุณแม่สวัสดีสวัสดีแม่ยายเออ
แม่ยาย
เออ
อันนู้นนะ
ลูกชาย
ลูก
ลูกลูกชาย
ลูกมีลูกแล้วด้วยคุณน้องไฟต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่นี่เพื่อนพี่ค่ะพี่ต้า
ปิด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 
หมดเวลา
ครับผมหมดเวลาการแข่งขันไปแล้ว
ใช่ครับ
สู้กันอย่างสุดมันครับระหว่างสองทีมเสมอกันแล้วทำยังไงต่อสำหรับ
อ่า ก็เลิกครับกลับบ้านไป
เฮ้ยยังต้องหาผู้ชนะไง
เป็นหลักสากลเอากัปตันทีมนี้มาเป่ายิงฉุบ
ใช่แล้ว เป่ากันสามเป้าทุยหาผู้ชนะเสมอกันไม่ได้
อ่า
เขาจะว่ายน้ำแข่งกันต่อใช่แล้วเสร็จแล้ว
ไว้นะโอ้โห จะบ้าแล้วก็เตะจุดโทษ
เออ ไม่
เข้า
ไม่
เข้า เข้า
ไม่ไม่รวมกันเป็นไม่เข้าอ่า
เข้า ไอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีใจแบบหลุยส์ซัวเรส
ยังไง
เย้ คราวนี้ดีใจแบบคู่หูเขา
อ่า
ดานิเอลสเตอร์ริด
อ่า ดีใจแบบแอลรถ
เอลรถยังไง
ใครวะเข้าอ่ะใครวะ ไป
เดวิดบีย่า
อ่ะ
เย้
เยอะ นี่ดีใจแบบนักคอม
นักคอมยังไง
ไอ้สัตว์ เอ้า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 จะดีใจแบบน้าแอนนา สวดยอดไปเลยลูกเพชรไอ้เย็ดเปียก ฮู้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  นี่ผมจะดีใจแบบนักมวยปั้มชื่อดัง
ใครวะ
จำชื่อไม่ได้
ต่อไป ดีใจแบบมาริโอบาโลเตลลี่
เฮ้ยยังไงวะ
โอ้ย น่าเกลียด
น่าเกลียดอ่ะลูกนี้ครับ
ลูกนี้ถ้าเข้าชนะไปเลยนะครับ
ชนะไปเลย เย้ นี่ครับ
ก็เป็นกลุ่มนักฟุตบอลทีมนาโกย่าแล้วก็กลุ่มสตาฟ
ครับ ครับผม
โค้ชผู้จัดการทีมครับเห็นเขาบอกว่าแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปจัดชุดใหญ่รัชดา
อ่า
ถ้าถ้าวันนี้ใครเล่นดีสุดให้กินเบอร์ตอง
พอเลย
จบไปอย่างสุดมันครับ
ครับ
คุ้มค่ากับการที่แบบเข้ามานั่งดูครับเกมมันมาก
ครับ
แบบทุกคนเล่นเต็มที่มากครับนี่นี่นี่อ่า
ครับผม เสียถ้วยรางวัล
ก็สรุปครับ อาร์เช
เปลี่ยนสรุปเลยสรุป
อ๋อสรุปครับผม
อ่ะ
จบ เก้าสิบ นาทีแล้วก็การยิงจุดโทษครับปรากฏว่าทีม Buriram United ครับ
ครับผม
ก็เป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษ
อ่ะ
Nagoya Grampus Eight ไปครับผม
ครับผม
ก็ทำให้ทีม Buriram United ก็ได้รับถ้วยรางวัลครับ
อ่ะ
TOYOTA PREMIER CUP ไปครับผมอ่า
อ่า
ก็เสร็จสิ้นกันไปสำหรับฤดูกาลนี้ครับ
King King of Football
สำหรับฤดูกาลหน้าปีหน้าครับผม
ครับ
กลับมาพบกับ การแข่งขันของสามถ้วย Toyota ได้ครับได้ใหม่ในฤดูกาลหน้าครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
Toyota League ครับ Toyota ไทยพรีเมียร์ League แล้วก็ถ้วยนี้ครับ TOYOTA PREMIER CUP อ่า
อ่า
สามถ้วยของโตโยต้าโตโยต้า
มี มีครับ
King of Football อ่า
อ่า
แล้วก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ยังยังยัง
ขอบพระคุณครับพบกันใหม่ฤดูกาลหน้า
ยัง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 
อะไร
คนแพ้เนี่ยต้องโดนทำโทษ
นะ
ผมบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันของผม
อะไรไอสัตว์ยุงเยอะมากยุงเยอะเลย
พูดไม่เพอกับใครพูดไม่เพอกับใคร
อ๋อพี่โจ๊กครับอนูตครับอุ้ยหล่อจังเลยคนอะไรไม่รู้ผิวหน้าเรียบเนียนทรงผมก็ดีแล้วเป็นคนไม่เจ้าชู้
พูดไม่ อ่า อ่า อ่า
ไม่เคยมีพับบาอะไรเงี้ยผมจำคนผิดผมจำคนผิดพับบาไม่มีจริง
ไม่
แล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้าเรียบเนียนแล้วก็ปากหอมโอ้โอ้โอ้
ไม่ไม่
โอ้ คนคนคนโอ้ พอแล้ว มึงจะมามึงเข้ามา
ได้ได้
โอ้โหไม่ไม่มีอะไรว่ามันเกะกะขวางตาผมไม่ไม่แซวแล้วไม่แซวไม่แซวเลยว่าพี่หน้าขรุขระหน้าอย่างหินโสโครกผมล้อเล่นคำพูดอย่างนั้นผมจะไม่พูดอีกแล้ว
อ่ะ แซว เออ
เออ
เดี๋ยวปิดก่อนงั้นพวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีเพียงเท่านี้
ทำไมคุณจะทำไม
ก็มีนะเว้ย มีอะไร
เปล่าไอโฟนไอโฟนไอ
มีอะไร